สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูลูกอึ่ง ชุดแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อันนี้ลูกอึ่งฝนแรกชุดแรกต้นปีเลยนะครับ นี่นะครับ อายุ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ เป็นลูกอึ่งนะครับ ไม่ใช่ลูกคางคกนะครับ นี่นะครับ ลูกอึ่งนะครับ ตรงกลางนี่ผมจะปลูกเง่าบัวแดงไว้นะครับ ไว้เป็นที่หลบ อาศัยให้อึ่งได้อาศัยนะครับ นี่นะครับ ลูกอึ่งนะครับ อายุ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ชุดแรกของต้นปีนะครับ นี่นะครับ ลูกอึ่งนะครับ นี่นะครับ ตรงกลางก็จะปลูกบัวแดงไว้นะครับ นี่นะครับ ผมใส่น้ำประมาณคืบหนึ่งเองนะครับ นี่นะครับ ลูกอึ่งนะครับ อายุ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บ่อที่ผมเลี้ยงผมจะเลี้ยงแบบนี้นะครับ ตรงข้างบนนี้จะคุมตาข่ายเขียวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บ่อที่ผมเพาะ ไว้เลี้ยงลูกอึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นบ่อแบบนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่ดูจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ